สวัสดีค่ะวัยรุ่นคลิปนี้พามาดูกรรไกรตัดเล็บค่ะของ แซนเอ็ก นะคะ ลายริลัคคุมะสองลาย แล้วก็ลายซูมิโกะกุราชิสองลายนะคะ ออกใหม่ล่าสุดนะคะ ที่สำคัญคือ Made in Japan เรามั่นใจในคุณภาพนะคะ นี่ Made in Japan เลย แล้วก็มันเป็นตรงตัวมีดเนี่ย ตรงตัวตัดเนี่ย มันเป็นสแตนเลสนะคะ ตัดได้คมกริบเล็บนะคะ เล็บไม่เสียนะ แล้วตรงตัวมีดด้านล่างมันโค้งรับกับเล็บล่ะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดแล้วเนี่ยเล็บมันไม่ค่อยกระเด็นไปที่อื่นนะคะ มันก็มีกระเด็นบ้างแหละ แต่ก็กระเด็นน้อยกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีตัวเก็บสต็อกของเศษเล็บด้วยก็คือ แอบตัดในบ้านไม่เป็นไร มาม่าไม่บ่น <laughs> ว่าเศษเล็บมันกระเด็นอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็น่ารักด้วยแหละ นี่มีริลัคคุมะสองลายนะคะ เน้นนี่ริลัคคุมะสองลายเนาะ เห็นชัดไหมเอ่ย นะคะสองลายนี้นะ นี่ แล้วก็มีซูมิโกะกุราชิอีกสองลายนี่ค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวฝากกดติดตามช่องทางโซเชียลของเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะหาของน่ารักๆนะคะ มาแนะนำอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ